ครับ กระเป๋า VOLUNTEER ครับ ผ้าเฉียงนะครับ ผ้าเฉียงมา ผ้าเฉียงขนาดเล็กครับ นี่ครับ ขนาดกับเนียบลำตัวครับไม่ใหญ่มากครับกำลัง ใส่ของใช้จุกจิกส่วนตัวครับ นี่ครับใบกำลังดีครับเฉียงมาสายสลับได้มาดูโครงสร้างครับ โครงสร้างครับ นี่ครับ แกบเฉียงครับ ครับใบขนาดกลางไม่เล็กมากครับ นี่ครับ ช่องหน้าหนึ่งหนึ่งช่องครับ แล้วก็ช่องหลักหนึ่งช่องครับ ด้านในก็จะมีช่อง เล็กๆน้อยๆครับนี่ครับ ช่องซิปด้วยนะครับ ด้านหลังช่องซิปหนึ่งช่องครับ นี่ครับสายด้านหลังอีกช่องหนึ่งครับ สายเฉียงนี่ สลับซ้ายขวาได้นะครับตามใจชอบครับ ผ้าไนล่อนคุณภาพดีครับสวยงามครับ นี่ครับ สายเฉียงครับแนะนำครับผม เชียร์ครับ